สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chaya นะครับ ก็อยู่ในเกมจอมยุทธภูตถังซานนะครับ อยู่ใน ID หลักเซิร์ฟที่ 5 นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีนะครับหาวงแหวนหมื่นปีให้ได้เร็วๆนะครับ ก็ วิธีที่แบบง่ายที่สุดนะครับ ที่เราน่าจะเห็นกันนะครับก็จะซื้อในแพ็คนะครับ แพ็คที่มาคู่กับแพ็คถังซานนะครับ ก็แพ็คนั้นเนี่ยจะได้ตอนเราผ่านด่านวิญญาณยุทธนักสู้เนี่ยถึง ผ่านด่าน 5 นะครับ ก็จะมีแพ็คถังซานขึ้นมานะครับ พอเราซื้อแพ็คถังซานเนี่ยจะมี อีกแพ็คหนึ่งเด้งขึ้นมานะครับ ของแพ็คของใต้มู่ไปนะครับ ก็จะมีแพ็คนะครับ วงแหวนหมื่นปีนะครับ ก็ ประมาณ 5-6 วงนี่แหละนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณ 6,999 เพชรนะครับ แต่อันนี้นะครับในส่วนนี้ผมจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าแนะนำนะจะแนะนำเป็นกระดูกวิญญาณมากกว่านะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ก็จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าวงแหวนหมื่นปีเนี่ยเรา ฟาร์มได้นะครับ ถ้าขยันนะครับก็จะได้เร็วๆนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนนะครับที่สำคัญนะครับในการฟาร์มวงแหวนของเรานะครับ ก็แนะนำนะครับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ เข้ามาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับนี่นะครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะนี่นะครับ ก็อันนี้เพื่อนผมเต็มแล้วนะครับ ก็จะกดเพิ่มไม่ได้นะ พอเรามีเพื่อนนะครับ ให้หานะครับหาคนที่พลังแบบเท่าๆเรานะครับ หรือเก่งกว่าเราแค่นิดนึงนะครับ แล้วก็นะครับให้ มันจะมีตรงคำว่ามอบหัวใจนะครับนี่นะครับ ตรงคำว่ามอบนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ หรือกดแจกทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมแจกวันนี้ผมมอบไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเรามอบหัวใจเพื่อนของเราเนี่ยครบ10 ครั้งนะก็จะ สามารถนะครับแอดเพื่อนมาเป็นเพื่อนรักของเราแบบได้นะครับนี่นะครับ ก็นี่ผมสามารถแอดได้นะครับ ก็ผม มีเพื่อนรักอยู่6 คนนะครับก็ประมาณนี้นะ แล้วก็นะครับในส่วนของที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นในอสูรวิญญาณตรงนี้นะครับ ก็นะครับยิ่งเราตีอสูรวิญญาณ ได้แบบเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ อายุของวงแหวนวิญญาณของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 416นะครับก็อายุวงแหวนก็ประมาณนี้เลยนะ ก็นะครับในการตีนะครับผมแนะนำนะครับว่าปีศาจนกฮูกเนี่ยจะตีง่ายที่สุดนะครับ ถ้าถามว่านะครับในส่วนของเพื่อนสำคัญยังไงนะครับ ก็จะสำคัญในส่วนของในการตีนะครับ เพราะว่าการตีเนี่ยเราจะสามารถนะครับดึงเพื่อนเข้าไปช่วยได้นะครับ ก็ตรงมุม ขวาบนนะครับก็จะมีเพิ่มเพื่อนในทีมนะครับ ก็ เรา เดี๋ยว ก็เราสามารถนะครับกดจัดตั้งทีมได้นะครับ แล้วก็สามารถเชิญเพื่อนมาได้นะครับ เพื่อนของเราเนี่ยจะมีแบบสองแบบนะก็จะมีเพื่อนธรรมดาแล้วก็ ตัวแทนเพื่อนนะครับก็ตัวแทนเพื่อนเนี่ยจะเป็นในส่วนของเพื่อนรักนะครับ ก็ที่ผมอธิบายไปนะครับ ในส่วนของเพื่อนทั่วไปเนี่ยจะ เชิญเขามาเล่นได้เฉพาะตอนที่เขาแบบ ออนไลน์อยู่นะครับ ก็แต่นะครับในส่วนของเพื่อนรักของเราเนี่ยจะสามารถเชิญมาได้ ในตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วผมจะกดเชิญเพื่อนให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนที่ ไม่ได้ออฟไลน์นะครับนี่นะครับอย่างเช่นคนนี้นะครับนี่นะครับได้ขึ้นว่าอีกฝ่ายออฟไลน์แล้วนะครับ แต่นะครับใน เพื่อนรักของเราเนี่ยจะสามารถชวนมาได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับนี่นะครับมันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนจะมาอยู่ในทีมเราแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็ในส่วนของการดึงเพื่อนเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่า มีบางคนบอกว่านะครับถ้าเพื่อนโหดนะครับ เราจะไปได้ไกลนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ก็นะครับในส่วนของ การตีเนี่ยจะมี2แบบนะการตีทั่วไปนะครับกับโหมดช่วยเหลือนะครับ โหมดช่วยเหลือเนี่ยจะมีมาให้วันละ10ครั้งนะครับ โหมดทั่วไปเนี่ยจะยึดคนที่ พลังเนี่ยที่สูงที่สุดนะครับ อย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างเช่นนะครับผมเนี่ยความยากจะอยู่ เดี๋ยวผมจะดึงคนนี้มาแล้วกันนะครับนี่นะครับ ก็นี่นะครับความยากของผมจะอยู่ที่ 416 นะครับ แล้วก็เพื่อนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 658 นะครับ ก็ความยากที่เราจะได้ตีก็ในโหมดทั่วไปเนี่ยความยากที่เรา จะได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนของเรานะเพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ย แบบ มีระดับที่สูงกว่าเรานะครับ แต่นะครับในโหมดช่วยเหลือเนี่ยจะเอา พลังของเราเนี่ยเป็นหลักนะครับ ก็พลังของเราเนี่ยอยู่ที่ 416 นะครับเราก็จะยึดเป็น 416 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะตีในโหมดทั่วไปนะครับ ก็จะต้องหาเพื่อนที่แบบ ความยากระดับ ใกล้ๆเรานะครับ เพราะว่าถ้า เอาระดับที่สูงกว่าเรามากเกินไปเนี่ยเราจะไม่ไหวนะครับ พลังผมเนี่ยอยู่ที่ 416 นะครับ ก็ต้องหาเพื่อนที่แบบพลังใกล้ ด่านใกล้ๆกันนะครับ หรือด่านที่น้อยกว่าเรานะครับ อย่างเช่นผมจะเอาคนนี้นะครับคนด้านซ้ายมือคนที่2นะครับ คนนี้ครับพลัง 6 ล้านนะครับ แต่ความยากของเขาจะอยู่ที่นะครับ 368 นะครับ ถ้าผมจะเอาคนแรกนะครับมาตีนะครับ ก็ความยากของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 658 นะครับ ผมก็จะตีไม่ไหวนะ เพราะว่า พลังของเราเนี่ยไม่ถึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
บางคนบอกว่านะครับ ถ้าเพื่อนของเราโหดนะครับ แบบพลังเยอะๆ แบบ5-6 ล้านนะครับ ก็จะผ่านได้ง่ายนะครับ แต่ มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ เราต้องดูระดับความยากของเพื่อนของเราด้วยนะครับ ว่าถึงไหนเราถึงไหนนะครับ แต่นะครับว่าถ้าเราเล่นโหมดช่วยเหลือเนี่ย เราก็สามารถดึงเพื่อนโหดๆมาช่วยเราได้เลยนะครับ แต่จะเล่นได้วันละ10ครั้งนะครับประมาณนี้นะครับ ก็นะครับระดับความยากนะครับที่เราจะได้วงแหวนหมื่นปีนะครับก็อยู่ที่ระดับ 219 นะครับก็จะได้หมื่นปีเป๊ะๆเลยนะครับก็ 10000 เป๊ะๆเลยนะแต่มันก็จะออกยากแบบยากมากๆนะครับแนะนำนะว่าให้ตีไปแบบเรื่อยๆนะครับก็250 260นะครับก็ค่อยมากวาดล้างเอานะครับ ก็จะแบบได้ง่ายกว่านะครับเหมือน ในคลิปที่ผมทำไปนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับก็เทคนิคในการฟาร์มก็ง่ายๆเลยนะครับก็หาเพื่อนรักให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็เพื่อนรักเนี่ยก็ควรจะเป็นเพื่อนที่แบบพลังใกล้ๆพลังด่านใกล้ๆกันนะครับเพื่อนที่โหดๆเนี่ยก็มีไว้สักคน2คนก็ดีนะครับเผื่อไว้ในโหมดช่วยเหลือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการฟาร์มถ้าเราขยันฟาร์มเนี่ยก็จะได้เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับใครที่อยู่เซิร์ฟ5นะครับก็สามารถ add มาเล่นด้วยกันได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ